คำพูดของคุณคือคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ การโปรแกรมจิตในครั้งนี้ จะช่วยให้คุณมีพลังจิตที่แข็งแกร่ง เพราะการที่คุณพูดบวก คิดบวก และทำสิ่งต่างๆที่ดีงาม จิตของคุณจะส่งคุณไปสู่จุดที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นจงเชื่อว่าสิ่งดีๆกำลังเข้ามา ข่าวดี เรื่องดีกำลังเข้ามา คิดในสิ่งที่ดีงาม และคิดบวกเท่านั้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่ กับใคร คิดบวกเท่านั้น เพราะสิ่งที่คุณคิดดี คิดบวก ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจริง เพราะสิ่งที่คุณจินตนาการ ล้วนแล้วได้ถูกสร้างขึ้นจริง ความรู้ทางจิตวิญญาณนี้เอง จะส่งผลให้ร่างกายของมนุษย์ ชีวิตของมนุษย์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ได้รับแต่ข่าวดี สิ่งดี และเรื่องดีๆ จงมองหาในสิ่งที่คุณอยากเห็นเท่านั้น หากคุณอยากเห็นความร่ำรวยในชีวิต คุณจงมองหาแต่สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย หากคุณอยากมีความรักที่สมบูรณ์แบบ คุณจงมองในผู้คนที่รักกันจริง เพราะสิ่งใดก็ตามที่คุณเชื่อ สิ่งนั้นได้ถูกสร้างแล้วในโลกของคุณ และมันจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าอย่างแน่นอน นับจากนี้ไป ฉันขอตั้งจิต ดึงแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของตัวเอง ข่าวดีจงเข้ามา เรื่องดีจงเข้ามา ข่าวดีจงเข้ามา เรื่องดีจงเข้ามา ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนมีความสุขที่สุด ฉันเป็นคนมีความสุขที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีมาก โชคดีที่สุด ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีเงินทองมากมายเกินพอเสมอ ฉันเปิดรับเงินจำนวนมาก เงินมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือแล้ว เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายแล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณต่อความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของฉันแล้ว ฉันสำเร็จแล้ว ความปรารถนาเป็นจริงแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน และดึงดูดความมั่งคั่ง ฉันดึงดูดเงินได้อย่างง่ายดาย และมีความสุข ฉันเปิดรับเงินจำนวนมหาศาล จากทุกทิศทุกทาง ฉันร่ำรวยขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งขึ้นทุกวินาที ฉันมีความสุขขึ้นทุกลมหายใจ ฉันมีความสุขขึ้น ฉันร่ำรวยขึ้น ฉันมั่งคั่งขึ้น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสุข ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีคุณค่าในตัวเอง ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจดี ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้มีจิตใจร่าเริงเบิกบาน ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้เป็นที่รักของทุกคน ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้มีคุณค่าต่อสังคมและโลกใบนี้ ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้แบ่งปันความสุขสู่ผู้คน ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้โชคดีตลอดกาล ผู้นำความโชคดีให้ผู้คนที่ได้พบเจอฉัน ฉันคือมหาเศรษฐีผู้ยินดีในความร่ำรวยความสำเร็จและความสุขของผู้คนเสมอ ฉันคือมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งร่ำรวยอย่างยั่งยืนถาวร คำพูดของคุณคือคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ การโปรแกรมจิตในครั้งนี้ จะช่วยให้คุณมีพลังจิตที่แข็งแกร่ง เพราะการที่คุณพูดบวก คิดบวก และทำสิ่งต่างๆที่ดีงาม จิตของคุณจะส่งคุณไปสู่จุดที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นจงเชื่อว่าสิ่งดีๆกำลังเข้ามา ข่าวดี เรื่องดีกำลังเข้ามา คิดในสิ่งที่ดีงาม และคิดบวกเท่านั้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่ กับใคร คิดบวกเท่านั้น เพราะสิ่งที่คุณคิดดี คิดบวก ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจริง เพราะสิ่งที่คุณจินตนาการ ล้วนแล้วได้ถูกสร้างขึ้นจริง ความรู้ทางจิตวิญญาณนี้เอง จะส่งผลให้ร่างกายของมนุษย์ ชีวิตของมนุษย์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ได้รับแต่ข่าวดี สิ่งดี และเรื่องดีๆ จงมองหาในสิ่งที่คุณอยากเห็นเท่านั้น หากคุณอยากเห็นความร่ำรวยในชีวิต คุณจงมองหาแต่สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย หากคุณอยากมีความรักที่สมบูรณ์แบบ คุณจงมองในผู้คนที่รักกันจริง เพราะสิ่งใดก็ตามที่คุณเชื่อ สิ่งนั้นได้ถูกสร้างแล้วในโลกของคุณ และมันจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าอย่างแน่นอน นับจากนี้ไป ฉันขอตั้งจิต ดึงแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของตัวเอง ข่าวดีจงเข้ามา เรื่องดีจงเข้ามา ข่าวดีจงเข้ามา เรื่องดีจงเข้ามา ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนมีความสุขที่สุด ฉันเป็นคนมีความสุขที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีมาก โชคดีที่สุด ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีเงินทองมากมายเกินพอเสมอ ฉันเปิดรับเงินจำนวนมาก เงินมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือแล้ว เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายแล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณต่อความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของฉันแล้ว ฉันสำเร็จแล้ว ความปรารถนาเป็นจริงแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน และดึงดูดความมั่งคั่ง ฉันดึงดูดเงินได้อย่างง่ายดาย และมีความสุข ฉันเปิดรับเงินจำนวนมหาศาลจากทุกทิศทุกทาง ฉันร่ำรวยขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งขึ้นทุกวินาที ฉันมีความสุขขึ้นทุกลมหายใจ ฉันมีความสุขขึ้น ฉันร่ำรวยขึ้น ฉันมั่งคั่งขึ้น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสุข ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีคุณค่าในตัวเอง ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจดี ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้มีจิตใจร่าเริงเบิกบาน ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้เป็นที่รักของทุกคน ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้มีคุณค่าต่อสังคมและโลกใบนี้ ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้แบ่งปันความสุขสู่ผู้คน ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้โชคดีตลอดกาล ผู้นำความโชคดีให้ผู้คนที่ได้พบเจอฉัน ฉันคือมหาเศรษฐีผู้ยินดีในความร่ำรวยความสำเร็จและความสุขของผู้คนเสมอ ฉันคือมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งร่ำรวยอย่างยั่งยืนถาวร คำพูดของคุณคือคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ การโปรแกรมจิตในครั้งนี้ จะช่วยให้คุณมีพลังจิตที่แข็งแกร่ง เพราะการที่คุณพูดบวก คิดบวก และทำสิ่งต่างๆที่ดีงาม จิตของคุณจะส่งคุณไปสู่จุดที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นจงเชื่อว่าสิ่งดีๆกำลังเข้ามา ข่าวดี เรื่องดีกำลังเข้ามา คิดในสิ่งที่ดีงาม และคิดบวกเท่านั้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่ กับใคร คิดบวกเท่านั้น เพราะสิ่งที่คุณคิดดี คิดบวก ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจริง เพราะสิ่งที่คุณจินตนาการ ล้วนแล้วได้ถูกสร้างขึ้นจริง ความรู้ทางจิตวิญญาณนี้เอง จะส่งผลให้ร่างกายของมนุษย์ ชีวิตของมนุษย์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ได้รับแต่ข่าวดี สิ่งดี และเรื่องดีๆ จงมองหาในสิ่งที่คุณอยากเห็นเท่านั้น หากคุณอยากเห็นความร่ำรวยในชีวิต คุณจงมองหาแต่สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย หากคุณอยากมีความรักที่สมบูรณ์แบบ คุณจงมองในผู้คนที่รักกันจริง เพราะสิ่งใดก็ตามที่คุณเชื่อ สิ่งนั้นได้ถูกสร้างแล้วในโลกของคุณ และมันจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าอย่างแน่นอน นับจากนี้ไป ฉันขอตั้งจิต ดึงแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของตัวเอง ข่าวดีจงเข้ามา เรื่องดีจงเข้ามา ข่าวดีจงเข้ามา เรื่องดีจงเข้ามา ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนมีความสุขที่สุด ฉันเป็นคนมีความสุขที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีมาก โชคดีที่สุด ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีเงินทองมากมายเกินพอเสมอ ฉันเปิดรับเงินจำนวนมาก เงินมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือแล้ว เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายแล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้คุณต่อความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของฉันแล้ว ฉันสำเร็จแล้ว ความปรารถนาเป็นจริงแล้ว ขอบคุณ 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 ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน และดึงดูดความมั่งคั่ง ฉันดึงดูดเงินได้อย่างง่ายดาย และมีความสุข ฉันเปิดรับเงินจำนวนมหาศาล จากทุกทิศทุกทาง ฉันร่ำรวยขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งขึ้นทุกวินาที ฉันมีความสุขขึ้นทุกลมหายใจ ฉันมีความสุขขึ้น ฉันร่ำรวยขึ้น ฉันมั่งคั่งขึ้น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสุข ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีคุณค่าในตัวเอง ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจดี ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้มีจิตใจร่าเริงเบิกบาน ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้เป็นที่รักของทุกคน ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้มีคุณค่าต่อสังคมและโลกใบนี้ ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้แบ่งปันความสุขสู่ผู้คน ฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้โชคดีตลอดกาล ผู้นำความโชคดีให้ผู้คนที่ได้พบเจอฉัน ฉันคือมหาเศรษฐี ผู้ยินดีในความร่ำรวยความสำเร็จและความสุขของผู้คนเสมอ ฉันคือมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งร่ำรวยอย่างยั่งยืนถาวร